เปิดกุปลาร้าของเรานะจ๊ะ นี่ดูตัว อุ้ย ตัวแดงเชียว อันนี้ก็คือจะมี น้ำเกลือน้ำปลานะจ๊ะ น้ำปรุง น้ำปรุงรสข้าวคั่ว ข้าวคั่วเดี๋ยวเราจะเอาใบหม่อนใส่ไปด้วยนะ ใส่ใบหม่อนไปด้วย นี่เดี๋ยวเราก็จะใส่ ทุกคนก่อน นี่ก็จะมีสามถัง อันนี้เป็นกระดูกกระเดี่ยวนู่นนี่นั่น อันนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อย นี่ปลาตัวเล็กตัวน้อย เดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ปลาตัวเนื้อแท้อันนี้หมักเกลือหมักลืมเลยนะ หมักไว้ตั้งโอ้ยเป็นเดือนแล้วมั้ง ตั้งแต่เอาปลามา ตั้งแต่เดือน ที่แล้ว ไม่ใช่ ตั้งแต่เอาปลามาเดือนไหน เดือนจูนี้ ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้มั้ง นี่ ปลามาก็เอามาหมักเกลือไว้นะ นี่หมักเกลือไว้อย่างเดียวเลย นี่ถ้าหมักเกลือได้ที่เขาก็จะตัวสีแดงๆแบบนี้ นี่ วิ ดูดิ ปลาตัวก็ได้ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะ ใส่น้ำลงไปก่อน แล้วก็จะใส่ น้ำปรุง น้ำที่เราปรุงไว้นี่ น้ำนี้ที่เราปรุงไว้ ใส่ลงไป ต้มไว้ก็มีน้ำปลา น้ำเกลือ แล้วเราก็จะใส่ เอ่อเขาเรียกอะไร น้ำตาลกรวดไปหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้เราสูตรใหม่นะ มีหลายสูตรเด้อ สูตรใครสูตรมัน ใส่ข้าวคั่วลงไป อันนี้เราก็จะลองทำสูตรใหม่ดูนะจ๊ะ นี่เราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆ อุ้ยหอมมาก นี่ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะ ใส่ไม่ต้องใส่เยอะมาก ใส่พอประมาณ ใส่พอให้มันแบบมีกลิ่นหอมประมาณนี้ ที่เราต้มน้ำเกลือลงไป น้ำเขาจะได้ท่วมเนาะ ท่วมตัวปลา ปลาจะได้ไม่ ไม่เน่าไม่ขึ้นรานะจ๊ะ วิใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วมันแบบว่า หอมแห้ง อันนี้ใส่ใบมอนไปน้ำเด้อนี่ <laughs> สูตรอะไรก็ไม่รู้ สูตรทั่วทิพย์ทั่วแดน แต่ก็หอมดีได้เลยนี่ หอม ใบหม่อนมันก็จะช่วยให้ปลาร้านัวขึ้นเด้อ นี่ หอมนัว ปาด หอมแห้ง อุ้ย นี่เราก็จะคนให้เข้ากันก่อน คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็กดตัวปลา กดตัวปลาให้แบบว่าให้มันจมน้ำลงไปเด้อนี่ อุ้ยดูน้ำแบบว่าเข้มข้นมาก ใส่น้ำปลาจะได้หอมๆ ส่วนอันนี้ปลาร้าปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อยนู่นนี่นั่น ดู หมักเกลือไว้เดือนหนึ่ง หมักลืมนะคะ เรามีเวลาเราค่อยมาทำ นี่เขาได้เกลือ ถึงเกลือเขาก็จะตัวแดงๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปรุงลงไป นี่ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกัน เอาปลาตัวใหญ่มา ปลาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาไว้ตรงนี้ ตัวเล็กตัวน้อย เทน้ำปรุงลงไปเลยจ้า นี่อันนี้ก็เป็นก้างเป็นอะไรก็เทน้ำปรุงลงไป น้ำปลาน้ำเกลือ ใส่ข้าวคั่วลงไป หอมๆ นี่ข้าวคั่วลงไป พอ ใส่ลงไปนะจ๊ะ นี่ ปลาร้าเขาก็จะแบบหอมน้ำนัว ป๊าด น้ำปลาร้า ว้าว น้ำนัวเลย หอมมาก ปลาแดกโหน่งด้วยนี่ นี่นี่คือปลาแดกโหน่ง อืม นี่ปลารวมปลาเล็กปลาน้อย ปลาซิวปลาสร้อย ว้าว คือ เราจะใส่ข้าวคั่วแบบเม็ดไปด้วยนะ นี่แบบเม็ด ผสมลงไป ผสมให้เท่าๆกัน แบบไม่ต้องนี่ใส่เป็นเม็ดไปเลยนี่ ว้ายหอมแห้ง ปลาแดกนัวแห้ง